เอา ยกขึ้นมา โอ้ มีกี่ตัวเนี่ย
3 ตัว ลุ้นกันครับ
เอาที่ตักไหม ที่ตักตักเถอะ เขาจับปลาเขากำทีเดียวสิ
เพิ่งมาถึงครับวันนี้ ต้อง วางประมาณนั้น เพราะเชือกยอมันขาดนะเชือกตรงมัดกับเนี้ย ขาดเสียเวลาซ่อมนะ
ยืนเหยียบขึ้นไปข้างในอีกไม่ได้เหรอตรงหินน่ะ
นี่
เออเพราะปกติเขายืนตรงหินเด้อ
ตรงนี้ แดดส่องครับไม่รู้จะเป็นไงวันนี้
ขายอมันสั้นด้วยแหละเรื่องของเรื่อง เอามาใช้ชั่วคราวก่อน รอนั้นตากแดดมันแห้งยัง ร้อยมันแห้งเพราะว่าสดๆไม่ไหวหนัก มีปลา
ไหน
ปลาอยู่ในป่า
อยู่ในนี้ไง ในป่าอะไรนะ
ยืนดีๆเลย มีไหมมีไหม นี่มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง เลี้ยงไป
นี่ครับ
เก็บไป
เก็บไปเรื่อยฮะ
ทีละตัวสองตัวยังดี ลงได้ปะล่ะ มันลื่นนะ
มันลื่น มันลื่น
ลงไม่ได้ละหินลื่น
กลัวร่วงไปนู่น
ไหลตลูดไปทำไง อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ยอมันพลิกป่ะ
ยอมันพลิกหรอมั้งกระแสน้ำมัน
มีไหมโอ้ปลากระ
ปลาข้าวเม่า
สายยอมันพลิกอ่ะ
โดนน้ำพัดแล้วมันพลิก ต้องใช้ <laughs> ไม้ ใช้มือ
ยืดเอา ไม้มันสั้น
ลุ้นไปด้วยกันครับแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ มันมีร่มฮะ ถ้าไม่มีร่มนี่ก็เรียบร้อย
อือหือ อืม เบิบอยู่ข้างหน้า
เนี่ยบ้วนโชว์อะ
เราโดโชว์สิ โอ้ไปแล้วอุ้ยยังเหลือยังเหลือ
เหลืออยู่เหลืออยู่เหลือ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 
คิดว่าไม่เหลือซะแล้ว
เอ้า ล่วงไปแล้วตอนนั้น
เขย่าแรงยิ่งอ่ะจับกำกำ
ปลาตะเพียน
เอา
เล็กตัวโตไปแล้ว
ปลาสร้อยตัวโตโดดไปแล้ว
ลงหวางนู่นเลยอะ
มันจะลื่นระวังมันลื่นนะ มันจะลงได้อยู่นะ เหลือลึก ไหลลงไปเลยเนี่ย ลงไม่ได้หรอกได้แค่นั้นแหละ เนี่ย
นี่แหละเอาแค่นี้อะ
มีปลา แค่นั้นแหละ
โดดไปแล้ว ยกมาเชือกหลุดนี่ก็คงปล่อยยอไปเลย
มันไม่หลุดแล้วถ้ามันหลุดมันหลุดแล้ว ตอนนั้นมันนานแล้วมันขาด เพราะมันถูกับไอ้นี่ไง ถูกับไอ้หลอดมัน
จะมีโดดหรือเปล่าครับรอบนี้
อุ้ยไปแล้วตะเพียนอุ้ยอีก
เหลือไหมเหลือไหม
อุ้ยเหลือสองตัว โอ้มาสี่ตัวเหลือสองตัวตัวโตไปซ้ำ
เออ
โอ้ยเสียดายไหม
อ้าวยังเหลือครับยังเหลือ
อ๋อยังเหลือยังเหลือ เหลือสองตัวนี้ โอ้ดีนะยังเหลือ
ยังมีให้โดดยังมีโดดให้โชว์อยู่ฮะ
ใส่ใส่ ได้ไหม
เดี๋ยวก่อน นี่ครับ
จับดีๆเดี๋ยวร่วง
ตะเพียน
เดี๋ยวก็ไม่ได้ โอ้ยเสียดายสองตัวนั่นเด้ตัวเบลเลอร์เลย
ยังดียังเหลืออยู่ ไอตัวที่สองมันที่มันโดดไปยินนึกว่ามัน
โอ้ หมดแล้วน่ะ
เห็นตัวหนึ่งไปแล้ว
นี่ยังโดดไปอีกอะมาสี่ตัวเหลือสองไปสามสองตัวนั่นตัวเบลเลอร์เลย
ได้ตัวเล็ก
นกมัน
มารอกิน
มองไม่เห็นหรอก นกมารอกินปลา กินหอยอ่ะที่เขาไถนาไถที่ นกควานหอย
ของอากาศของ
ฟองอากาศปลาตะเพียนนั่นน่ะ
ลองดูดิ จะมีโดดอีกไหม
เงียบ เสียดายปลา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาอีก มาโดดโชว์
ถ้าไม่อยากแล้วก็จากไป สองตัวเด้อเบลอเลยอะ เดี๋ยวขยับใหม่ก่อน
หาที่ดิ
มองไม่เห็นคนโอ้ยมองไม่เห็นปลา
ปลาไม่ค่อยติดนะฮะอาจจะไม่ได้ยกเร็ว โอ้กุ้ง
ตอดสุดยอด
มาทำสปาครับมาทำสปาให้
จืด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 
ครับ
ลองลุ้นสิมีโดดไหม อ๋อมีด้วยกิ่งไม้ก็มี <laughs> เอ้า ปลาสร้อยน่ะ
ฮะ
ปลาสร้อย
สร้อยหรือตะเพียน นี่
เอาตะเพียนหางแดง มาใส่ ใส่นี่ก่อน
นึกว่าจะไม่ติด
เอาย่าง เมื่อกี้เห็นปลาไหมเนี่ย
ฮะ
นี่ปลาตะเพียนหางแดงอ่ะ ไม่คอยกดอ่ะวางยอปุ๊บกดนี่เพราะว่าน้ำมันไหล
ไม่ใช่มันต้องวางไกลๆไงถ้าวางใกล้ๆมันไม่ติดไง คือเราต้องไม้มันสั้นนะ ได้แล้ว
มาน รู้แล้วเวลาวางลงไปอะกดยอลงไปเลยมันจะได้ไม่ไหลตามน้ำ ไม่งั้นก็เอี้ยวตัวตาย
นึกว่าจะไม่ติดตะกี้
เพราะยอมันไหล
โอ้น้ำ
คนถือกล้องไม่ค่อยดีนะ สั่นไปหน่อย
ยังพอได้ ไปเรื่อย
ดียังได้อยู่ โอ้ ระวังกดลงมาเลยกด นั่นแหละ นู่น ไปจวบจวบกันอยู่ฝั่งนู้น
ไล่ตามเลยเนาะ ตาม กิ่งไม้
อืม ปลาอยู่ตามกิ่งไม้
อืม
ตามป่าไม้
แสดงว่าฝูงมันมาสี่ตัวนะ
อืม
โดดที่มันโดด
สองตัวหน้าจะเลยอยู่แล้วไง
อืม
อือ อืม
อืม ข้าวเม่าครับ
อยู่ในป่าเลยได้จึ๊บอยู่นี่ แดดส่องแล้วอะ
อืม
ขยับได้ไหม
อืมขยับที่หาที่มา
เดี๋ยวหาที่ใหม่ก่อนนะ
นู่นไง
ร้อน เออ ได้หน่อย
เจอน้ำที่ปล่อยมาหลายประมาณอาทิตย์แล้วมัน อยู่ตัวแล้ว
อืม
น้ำพัดขายาว ดึงดึงดึง
เต้น ยอเต้น
ฮะ
ยอเต้น
นู่น นึกว่าปลาชน มีโดดไหมครับรอบนี้
อุ้ย โอ้มาได้แก้ว ได้บ้าง หยิบได้บ้างอ่ะเดี๋ยว
ได้ หยิบไปเลย
อ่ะ
ได้
ใส่มา ใส่ข้องดีๆนะ
กว่าจะได้นะ
ข้องมันไกลไปปะ
เอามีปลาสร้อยด้วย
คิดว่าไม่ติดซะแล้ว ข้องเดี๋ยวขยับข้องให้ อุ้ย
ระวัง
นี่นะ
เนี่ย
ใกล้ๆหน่อย สวกที่เสียบสวกไม่ได้แล้ว นะหาที่นั่นให้ไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม้ยาวๆนะเสียบ
หาที่ไม้ยาวๆเสียบนี้ให้เขาก่อน
แป๊บรอบตัว ตะเพียน
ตามไหมบ้างเนี่ย
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้
เดี๋ยว ได้แล้ว
ดึง
ดังบัวคิดว่าไม่ได้แล้ว มีไหม ไม่มี มาเป็นจังหวะเหมือนกันค่ะ
ครั้งสองครั้งไม่ติดก็มันก็จะติดมัน แล้วแต่จังหวะมันฮะ
มีจังหวะมาของมัน
บ้วนนะแต่เวลาไปยกแล้วไม่ติด
ไม่ติดหรอก นี่มันรู้ คนตกเบ็ดไม่มาเลยเนาะ
แกคงตกสะพานนู้นแหละ
นกกระยางปะ มันนกกระยาง นกเยอะมากแถวเนี้ย
อะไรกินผีเสื้อ
<laughs> นกมองไม่เห็นหรอกมันอยู่ฝั่งนู้น ตัวมันไม่ค่อยโตนก ผีเสื้อยังรอดไปได้นะ <laughs> กินไม่ได้
รอบนี้
เอาไปไหม ปลามาสองรอบแล้ว
ปลาสร้อยไม่ค่อยเจอเลยวันนี้
ไม่เป็นไรขอได้ตะเพียน ตะเพียนมาเรื่อยๆก็โอเคแล้ว
นี่มันมีปลาสร้อยโดดมาเนี่ย
มีโดดให้เห็นอยู่ ยังพอได้อยู่ ถึงมันจะไม่ ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เหอะ
ดึงดึงดึงพัดน้ำพัด
มีไหมมีไหม อ้าวคือเงียบแท้ เขย่าเขย่า หลุดไหมเนี่ย หันมาก็ได้หันมา เดี๋ยวเอาไม้ออกให้เขาก่อน หันมาหันมา อ่ะไป
3 รอบแล้ว
ไม่ติด
ยังไม่มีโดดมีอะไรเลย มาเข้ายอนี่
อืม
โดดโชว์ไหม
มีไหมมีไหม อ้าวขึ้นเงียบแล้ว
เงียบแล้วใช่ไหมฮะ
เอาวางไป ไม่เงียบแล้ววะ
หนุนน้ำแรง แรงเนี่ย
มีมาโดดโชว์
รอดูสักพักครับจะมาอีกไหมจะมาโดดโชว์โดดอะไรไหม มากี่ตัวสองตัวสามตัว
มา
นะ
มาอีก
3-4 รอบแล้วไม่มีปลาเลย
มาโดดโชว์สิ อึบ อ้าวเงียบแล้ว
เงียบเลยฮะ อีกสัก 2-3 รอบดู พอได้ยังตะเพียน
<laughs> ดียังได้อยู่
ยังมีไม่ได้ยังมีมาโดดโชว์อยู่
อยู่ในป่าแล้วออกมาสิ อึบ
ปึ๊บ
อ้าวคือว่างป่าแล้ว
สุดท้าย บ่ายเที่ยวแล้ว
<laughs> ฟาวหลายเที่ยวแล้ว
นี่แหละครับยกยอบางทีมันก็ติด เป็นจังหวะเหมือนกันนะ
เป็นบางวันก็มีนะ
มันลุ้นกันฮะ จะติดไม่ติดครับรอบนี้
อึบ เงียบเลย
โอ้เงียบแล้วครับ ขอบคุณที่พี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไว้ลุ้นต่อคลิปหน้าครับ